ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ
นายมานิตแสนเยีย เกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหก ตรงกับวันศุกร์ขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน ห้า มีชื่อเล่นว่าด่อน เนื่องจากเป็นคนที่ผิวขาว ภาษาบ้านเราจึงเรียกว่าด่อน นายมานิตแสนเยีย เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด ที่โรงเรียนบ้านนาเข และได้เข้ารับการศึกษาต่อ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ จนจบชั้นมศสอง และได้เรียนต่อ เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม บพค ชั้นมศสาม เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แล้วสอบเข้าเรียนวิทยาลัยการสาธารณสุข ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดขอนแก่น จบเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก และได้เข้าเริ่มทำงานที่สถานีอนามัยตำบลหนองแวง เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ต่อมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่สถานีอนามัยบ้านนาเข และย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่โรงพยาบาลนาทม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปฏิบัติหน้าที่ที่โรงพยาบาลนาทม เป็นระยะเวลา สี่ ปี และได้ย้ายกลับมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาเข เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงปัจจุบัน ประวัติครอบครัว คุณพ่อมานิตแสนเยีย ได้พบรักกับคุณแม่ชะแล่มแสนเยีย ที่อนามัยตำบลหนองแวง และได้แต่งงานกัน เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มีบุตรธิดาด้วยกันหนึ่งคน ดรชนิตาแสนเยีย มีชื่อเล่นว่าคุณก๊อฟ ปัจจุบัน คุณก๊อฟเป็นอาจารย์สอนคณะแพทยศาสตร์ ที่คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช นายมานิตแสนเยีย เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดี ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นที่รักของคนรอบข้าง มีความมุมานะในการปฏิบัติงาน จนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของเพื่อนร่วมงาน และประชาชนด้วยดีเสมอมา เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาประเทศชาติให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย
ได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
ฉันก็เป็นอสม ตำบลนาเขตั้งแต่เป็นอสมมามา ประทับใจผอ.มณิตก็คือเพิ่นพาเอ็ดการเอ็ดงาน รวมกับเพิ่นเพิ่นก็บ่เคยตีหยัง บางครั้งก็ หายแน่ เพิ่นก็หายแน่แล้วก็ ก็เครียดให้กันแน่ก็ย่าเพิ่นน่ะนะเพิ่นก็อยากอันให้ลูกน้องอันเฮ็ดงานเก่ง เพิ่นก็เป็นคน support เพราะว่าลูกน้องอันมาเฮ็ดงานซอยเพิ่นเพิ่นก็ อันให้อยู่ให้กินอยู่ก็อิ่มอยู่ ลูกน้องก็ได้ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง ให้อยู่อันนำอัน ลูกน้องนี่แหละลูกน้องอันมีหยังก็สิไปปรึกษา และก็ให้เพิ่นมีความสุขตลอด
เราย้ายมาอยู่นี่เนาะ
อืม
เราก็ส่งเอาพสสไปอบรมอยู่ โรงเรียนอนุบาลบ้านเพลงนี้
อืมอืม
ไปห้าคนตอนนั้น พวกตะค่อยนี่ค่ำมา ย่างมา มานอนพีกับเจ้ากับเจ้าให้นอนพุ่นบนอน เลยมานอนพี เที่ยวเอาห้าคนพอได้อยู่กับเรามาห่วย หลายปีได้เราย้ายมาอยู่นี่ได้หลายปีดี แต่กี้ก็โอ้ยเรา ไปเรียนงานเมียเราไปเฮ็ดอยู่พ้นท้องไม่หรอเราไม่เฮ็ดอยู่นี่กลางคืนมาพักกันมื้อใด ตัดหญ้า แล้วไปแล้วบ้านนี้ตัดหญ้าแล้วก็โอ้ย ไปพูดไปผู้ใหญ่จบเนี่ยแม่ไทยได้ไปน้ำกัน ไปหากินข้าวเที่ยงนะ พอไปแล้วก็โอ้ยคักขนาดของเราหัน เราบ่นลูกน้องได้ บ่ได้ทิ่มแล้วบ่ได้ปาลูกน้องว่าให้อยู่อย่างดีๆบัดคำไผมาเฮ็ดงานอยู่นำนี่เราโอ้ยประทับใจเราอย่างแท้ๆบ่มีผู้ใดสิทิ่มเราได้หรอกขนาดค่อยแท้ๆนี่เราดูแลมาป่านนี้เลยนี่จังว่าคิดว่าถ้าเราดีแล้วนี่ก็ยังโอ้ยังคิดฮอดเราคิดคิดฮอดคิดถึงเราขนาดเลยวะทำให้เรามาอยู่ดีตั้งแต่ใดมาหันโอ้ยจะเลื่อนเลยเนาะคือบ่รู้อนามัยเราเขาจะล้อไปอนามัยเนี่ยอนามัยอื่นว่าบ่คืออนามัยบ้านเราเนาะเนาะดอนเนาะ <laughs> เว้านำเราหั่นนะแต่ว่าเราก็ได้ดูแลเจ็บเป็นเอ็ดรุ่นยังไปโรงพยาบาลไปอยู่ที่ใดเล่ากับโอ้ยค่อยป่วยมาที่ใดรอดตายผู้ใดแต่เราก็เอาหมู่เอาพวกไปคือซุมหมอทัศน์หมอโนหมอเอกหมอใต้ตะกี้เนี่ยหมู่คู่เพิ่นมานั้นนำกันนะ <laughs> พากันไปเยี่ยมโอ้ยอย่างว่าพอได้ยินฟื้นขึ้นมาเนาะได้ยินก็เจ้าสู่กันว่าโอ้ยพอนึกดีนี่จังไดครับเป็นเจ้าชายนินทาแล้วเจ้าของคิดน้ำใจได้ยินน้ำหูห่วยคำเปลี่ยนปานนั้นวิกินยาตายแล้วมาคิดน้ำใจอยู่แต่ว่าบัดมันเศร้ามาเศร้ามาแล้วพออยู่ได้อย่างสบายนี่แหละ
อ่าโอเคอ่าหนึ่งสองสามเอาสุดท้ายนี้เลย
เออเพราะว่าสุดท้ายนี่ก็เราเกษียณแล้วก็ให้เราออกไปอยู่บ้านอยู่เฮือนเราให้เจ้ามีความสุขความเจริญขอให้เราอายุมั่นขวัญยืนรักษาโรคภัยไข้เจ็บก็ให้หายซะแล้วก็ร่างกายแข็งแรงกันอยู่ดีมีแรงกันอายุมั่นขวัญยืนขวัญยืนเนี่ยเราก็ได้วันนี้จะนี่ต่อไป
อืม
อ้าวอายุวันโนสุขังพลังแล้วหัวหน้าหันบานเนียน
สวัสดีค่ะ ฉันก็เป็นอสมบ้านนาเขเราเราเรื่องที่ว่าเป็นอสมตั้งแต่เป็นอสมมาที่ได้ร่วมงานกับหัวหน้ามณิตก็หัวหน้ามณิตก็เป็นคนที่ดีมาก เป็นคนที่ลุยงาน มีงานอีหยังนี่ก็พาลุยตลอด มีอีหยังก็เอ็ดให้แล้วเลยบ่ต้องอันเอ็ดหลายมื้อ เป็นคนที่ดีดูแลลูกน้องตลอด ให้ความสำคัญกับลูกน้อง
ความในใจสำหรับคุณพ่อนะคะ อย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่า คุณพ่อเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน การดำเนินชีวิตต่างๆเนาะ หนูอยู่กับพ่อมาสิบกว่าปีค่ะ หนูไม่เคยมองว่าพ่อเป็นหัวหน้าเลยสักครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าหนูมองว่าพ่อ คือพ่อคนหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการทำงานเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย เหมือนที่พ่อบอกอะค่ะว่าทำงานกับคนรู้ใจอะค่ะ หนูว่าหนูก็รู้ใจระดับหนึ่งนะคะแล้วก็คิดว่า แค่มองอะค่ะก็รู้แล้วว่า ว่าพ่อเป็นยังไงแล้วก็ต้องการอะไรแล้วหนูก็คิดว่าพ่อก็มองหนูออกเหมือนกันว่า หนูรู้สึกยังไงในแต่ละอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ผ่านมา หนูไม่ไม่คิดว่าจะมาพูดความในใจค่ะเพราะว่า อืม ไม่ไม่อยากพูดคำว่าแบบ เหมือนมันจะไม่ได้อยู่ ด้วยกันเนี่ยค่ะเพราะยังไงหนูก็มองว่าก็จะดูแลกันไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เกษียณแล้วก็ขอให้พ่อ มีความสุขนะคะบนเส้นทางเกษียณ มีสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณที่เอ็นดูหนูมาตลอดแล้วก็ขอบคุณ ที่เป็นแบบอย่างที่ดีมาตลอดค่ะขอบคุณค่ะ